ประสานเสียงปรบมือให้กับการมาของนางเอกสาวประจำทีมงาน น้ำส้มปาณิสราครับ หอบผ้ามาตามฝัน ซิงเกิลแรกในชีวิตของเขาครับ
สวัสดีค่ะ น้ำส้มปณิสราค่ะ จากกุมภาวามุ่งหน้ามาไกลจนถึงคณะหมอลำบัวริมบึงเป็นที่พึ่งด้วยบุญหนุนนำ ได้มีพื้นที่ก้าวสู่เวทีได้เป็นหมอลำแม่เสาวันนี้ช่วยค้ำชาตินี้ไม่ลืมพระคุณ จากถิ่นอุดรมาสารคามโกสุมพิสัยบัวริมบึงมุ่งมาด้วยใจหอบผ้าตามฝันมาสู่บ้านแพงหัวหน้าวงระไว้ อาจารย์ชัยท่านช่วยอีกแรงท่านให้โอกาสสาวเมืองบัวแดงได้ขึ้นเวทีแสดงหมอ ลำช่วยเป็นแรงเชียร์ให้สาวอุดรคนนี้ ช่วยเป็น เอฟ ซี ให้แรงใจมาลัยแน่นหนา หวังไว้วันหนึ่งถ้าบุญหนุนและช่วยนำพา หากลูกโด่งดังขึ้นมาปานิสราไม่ลืมพระคุณ สาวเมืองบัวแดงมุ่งมาบ้านแพงเพื่อเดินตามฝันขอบคุณคุณแม่ กนกการผู้สร้างผลงานด้านศาสตร์และศิลป์ลูกแสนดีใจ ที่จะได้เป็นศิลปินสืบสานผลงานด้านศาสตร์และศิลป์ให้ แฟนๆได้ชมทุกวัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจ
ฝากอีกหนึ่งนางเอกสาวประจำทีมงาน นางเอกน้ำส้มปณิสรา ไว้ได้ออกบอกออบใจพ่อแม่พี่น้องจักดวงในเด้อ
ช่วยเป็นแรงเชียร์ให้สาวอุดรคนนี้ ช่วยเป็น เอฟ ซี ให้แรงใจมาลัยแน่นหนา หวั ไว้วันหนึ่งถ้าบุญนุนและช่วยนำพาหากลูกโด่งดังขึ้นมาปานิสราไม่ลืมพระคุณถ้าหากโด่งดังขึ้นมาสาวกุมภาวา ไม่ลืมพระคุณ
ขอเสียงปรบมือให้นางเอกสาวนะคะ แรง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพ่อ
พ่อได้เป็นแรงเชียร์แรงใจเนาะพี่น้องเนาะนะพ่อได้สั่งผลงาน
ขอบคุณค่ะ
ด้านหน้าเวทีให้พ่อแม่พี่น้องเข้าได้ชม นะและได้สัมผัสกับผลงานการแสดงของหมอรำบัวริบึงรุ่งลำเพลินนะครับนางเอกเข้าก็มีหลายเวอร์ชันมีหลายคนนางเอกน้อยนางเอกใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หมอลำมือนี้
ค่ะ
ให้ฝากตนฝากตัวกับพี่น้องทางอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู
ค่ะ ค่ะสิบนิ้วน้อยๆน้องสาวลาปานิสลาลุงลำเพลินนะคะขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหนองยางใต้นะคะตำบลกุจิกอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีอีกเทื่อหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ ฝากผลงานนะคะผลงานเพลงนะคะผลงานเพลงนี้เป็นผลงานที่ตั้งใจแล้วก็หัวหน้าวงเพิ่นให้โอกาสนะคะได้ทำเพลงนะคะแล้วก็ฝากพ่อฝากแม่ฝากพี่ฝากน้องทุกผู้สุคนนะคะทั้งทางบ้านทางไลฟ์สดนะคะแล้วก็พ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนที่นั่งอยู่นี่นะคะเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจสำหรับผลงานเพลงแรกของน้ำส้มปานิสลานะคะหอบผ้ามาตามฝันทางช่องทาง YouTube น้ำส้มปานิสลานะคะ
ติดตามได้ทั้งช่อง YouTube น้ำส้มปณิสราพี่น้องเข้าไปกดติดตามให้แน่เด้อเพราะได้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ลูกหลานพระเอกนางเอกทีมงานหมอรำบัวริมบึงรุ่งลำเพลินเฮ้าทุกขู่สุคนเนาะ
ค่ะ ค่ะ จ้า ค่ะ
นะหรือจะเข้าไปติดตามที่ช่องใหญ่ของก็คือหมอรำบัวริมบึงรุ่งลำเพลิน
รุ่งลำเพลินค่ะ
ตั้งแต่อาทางเพจหรือว่าทาง YouTube ได้เนาะนะสำหรับคำขึ้นนี้เดี๋ยว
จ้า ค่ะ
เฮ้าต้อง
คุณแม่นะคะขออนุญาตประกาศนิดนึงนะคะคุณแม่หนูกี่งามแสงผานะคะเพื่อนว่าหลานอยากกลับบ้านแล้วหลานฝากกลับบ้านแล้วเพื่อนอยากนอนค่ะคุณแม่พาหลานกลับบ้านนะคะ
อันใดเนาะอ๋อ โยใสล่ะไม่ไงเจ้าโยใส
ถ้า
ฟ้าเอาหลานไปนอนแล้วก็ฟ้ากลับมาฟังลำ เมื่อนี้เขาลำแก้วนามาเสดิร์ดปัดขึ้นเจ้าบ่ต้องย่านสิได้นั่งหลับเด้อ
ค่ะ
เออผู้ใดมักมวนนี่ทาฟังตอนลำเรืองต่อก่อน
ค่ะคุณแม่และจัดผลงานเพลงให้คุณแม่นะคะเมื่อกี้ผลงานเพลงตามคำขอนะคะตัวแฟนว่าจังใดผลงานเพลงช้าๆอีกสักหนึ่งผลงานเพลงก็แล้วกันค่ะ
ผู้ใดผู้ใดผู้ใดตัวแฟนมายกมือขึ้นแน่เร็ว
ลุกขึ้นมาม่วนนำกันนะคะคุณแม่ฟ้อนอ่อนๆหน้าเวทีหย่อนงามๆกันค่ะ อายมานั่งเฝ้า จนใจเงาเงาแอบหัก คบไปคักคัก น้องจึงหูจากความจริง ลอยมาจีบฟรีทั้งที่มีแฟนแนบแอบอิง เอาความเนียนความนิ่ง มากลิ้งมากลอกหลอกกัน ซื้อของมาให้ข้อความหวานหวานส่งมา เลิกงานแวะมา ได้ยังก็มาแบ่งปัน อายมีแฟนแล้วยังหาเรื่องแซวมาแอวใจกันมาอยู่กับน้องนานๆบ่สงสารกันบ้างหรือไง พร้อมกันนะคะ ตัวแฟนว่าจังไหน ถึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังไหนเอางานบางหน้าแม่นบ่ เรือเอายังนอ บางใจถ้าบ่รู้ตนแฟนอายก็ยานน้องอายนะเด้อหยุดนอกใจเถิดอีกใจอย่าเผลอไปต่อ กับน้องให้พอ บอกใจว่าแค่เคยเจอ บ่แม่นบ่หักแต่หักบ่ได้กับหนุ่มเมียเพลอไอ้เฝ้ากลับบ้านซะเด้อเดี๋ยวคนทางบ้าน เป็นห่วง ขอบคุณค่ะ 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 พร้อมกันตัวแฟนว่าจังได้ ถึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังได้เอางานบางหน้าแม่นบ่ หรือเอายังน้อ บางใจถ้าบ่ลูกโตนแฟนอายก็ยานน้องอายนะเด้อ หยุดนอกใจเธอ หยิกใจอย่าเพลอไปต่อ กับน้องให้พอ บอกใจว่าแค่เคยเจอ บ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้กับหนุ่มเมียเพลออายเฝ้ากลับบ้านซะเด้อเดี๋ยวคนทางบ้าน เป็นห่วง อย่าเห็นให้คนทางบ้านเป็นห่วงเด้อผู้บ่าวก็ได้ จ้า ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะจ้า ค่ะขอบคุณค่ะ